เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
โอ้โหคุณ ทำตามหลักการในหนังสือพวกนี้มันจะยากไปไหมอะฮะแค่ให้เวลากับน้องโด่งอย่างที่คุณสัญญาไว้เนี่ยเรื่องง่ายๆคุณยังทำไม่ได้เลย
ไอ้เปิด อ๋อ ตื่นพอดีเลยขอหาเรื่องหน่อยได้ป่ะ
อะไร
ฉันได้ยินมานะเห็นเขาบอกว่าแกเนี่ยไม่มีลูกไม่มีสามีแต่ว่าทำเรื่องเกี่ยวกับว่าแม่ลูกอะจริงป่ะ
ว่างมากเหรอพี่เพชรฮะ
เอ้า ก็ไม่ว่างเดี๋ยวยืนปากแมวอยู่งี้เหรอ
เหมียว
โดนไปแล้วเนี่ยเจ็บแล้ว
นี่นี่วันเนี้ยที่อนามัยอ่ะเขาไม่ทำงานกันไปเที่ยวพี่พลอยดิ
ได้ไหมครับพี่พลอยสาย
เอ่อ ที่เขาหยุดอ่ะเพราะว่าเขาต้องเตรียมงานวันเด็กพรุ่งนี้ต่างหากล่ะ เอ่อให้พี่เพชรพาไปสิ
โอ้ยไม่ได้หรอกคือว่าต้องเตรียมงานไหว้ครูครั้งยิ่งใหญ่อ่ะนี่รับเงินค่ามัดจำเข้ามาแล้วไม่ว่าง
แต่พี่อยู่บ้านทั้งวันนะ
อ้าวฉันก็ไม่ว่างอยู่ดีอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
ฉันหายใจอยู่
มีประโยชน์มากเลยนะ
เออ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโด่งอยู่บ้านคนเดียวจนชินแล้วล่ะครับ เวลาแม่ทำงานกลับดึกโด่งก็ เล่นเกมนี่แหละครับ โด่งไม่เหงาหรอกครับ
ไม่มีเวลาดูจะมีลูกกันออกมาทำไม
ก็เป็นสักขีพยานรักไง
ยิ่งเห็นพี่พลอยใส่ป่วยจนถึงขนาดพูดคนเดียวอย่างเงี้ยโด่งยิ่งไม่กล้ารบกวนเลยครับ
โด่ง นี่ ถ้าอยากจะได้อะไรเนี่ยขอพี่เพชรได้นะ เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรครับโด่งดูแลตัวเองได้ครับ
ดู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 อายเด็กมาไหมเนี่ยเด็กมันจะรู้จักคิดแกซะเปล่าเป็นน้องฉันแท้ๆไม่รู้จักเกรงใจกันบ้าง
อืมแม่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  นี่คิดว่าจะออกเงินค่าโทรศัพท์มือถือให้นะเนี่ยเดือนนี้ แต่เป็นแบบเนี้ย
วันนี้ไปไหนดีโด่งน้องรัก
ดีมาก นี่พี่ไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวเย็นๆพี่มาคุยด้วยนะ
ครับ
บ๊ายบายครับพี่ใบสายบ๊ายบายครับ
เจอกันนะครับ
นี่ฉันรู้นะ ว่าพี่ไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรอก มีแผงแล้วใช่ไหม
คนเลว เกลียดนักคนรู้ทัน มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยนะมานี่เลยคืออย่างงี้ อยากจะพามาแนะนำที่นี่นะ คือว่าพี่อยากจะให้น้องเนี่ยอยู่ที่นี่พี่ว่าดีกว่าเพราะมีเพื่อนเยอะดีปะ
อ่าเจ้าเพชรไปเจอกันแป๊บเดียวมีลูกซะแล้วเหรอ
ถ้าเป็นลูกในเพชรจริงนะครับอันนี้ถือว่ากรรมของเด็กเลยแหละพี่ เด็กคนนี้เป็นลูกของน้าของเพชรแล้วฝ่ายเพชรดูแลนะครับ
อันนี้ละกรรมของจริงเลยอ่ะเลือกคนผิดนะ
นี่ดูสิน่าสนุกจะตายไปนะ
เฮ้ยพี่ จะดีเหรอ
ยืนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ มาถามทำไมจะดีเหรอเออเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยนะ
ไง
ไปไปดูว่าไอ้เงินเนี่ยหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่แล้วเราก็เอามาแบ่งกันไงดีป่ะ
โอ้โหสุดยอดของความเร็ว
ได้ งั้นแกอยู่นี่ฉันเก็บเงินไว้คนเดียว
นี่ไงล่ะพี่เพชรเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกเลย
โอ้โหคิดลิ้นไวเหลือเกิน
สุดยอด
เออพี่เพชรครับเดี๋ยวผมอยู่ที่นี่ก็ได้ครับจะได้ไม่ลำบากพี่เพชรด้วย
ครับ
โอ้
โหน่ารักจังเลยคือต้องเข้าใจนะคือพี่เพชรเนี่ยเป็นคนมีธุรกิจเยอะแยะมากมาย่อ่ะมันก็ต้องวิ่งไปนู่นทีไปนี่ทีมันอยู่ไม่ค่อยสุขน่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวรออยู่นี่นะเพราะไงก็ตามเนี่ย
ใช
ใจยังเป็นห่วงอยู่เสมอ เดี๋ยวฝากเพื่อนไว้ดีกว่าอ่า
เออ
ไอ้ก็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 อ่านี่นี่นี่
อะไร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 
นี่นี่น้องฉันเองนะเดี๋ยวฉันฝากไว้หน่อยถ้าเกิดเขาอยากจะกินขนมนมเนยอะไรก็ตามเนี่ยอ่าอ่าอ่า อ่า จัดการได้เลย
ดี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 
เต็มที่วันนี้
ง่ายเลยเอ้ยอ่านะครับ
จัดไป ห้าสิบ
ห้าสิบ แล้วเมื่อมารับกี่โมง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม เอามาสามร้อยสามร้อย
สามร้อยอะไรจะบ้าเหรอ
โอ้โหทำไมลืมมาฝากตั้งแต่สิบโมงเช้ายันสี่ทุ่มนำสิบสองชั่วโมงนะแล้วเด็กกลัวขนาดนี้มันกำลังยัดเลยมาเอามาสามร้อยเหลือเดี๋ยวอ้วนทอนคืนเองอ่ะ
เออไหนบอกว่าแป๊บเดียวไงครับ
อ๋อก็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 แป๊บเดียวแหละแค่แค่เผื่อไว้ เท่าไหร่
สามร้อย
จ่ายพี่เรามีตังไงโอ้น้อง น้องทั้งคน
เนี่ย
ขอบใจนะ
ถ้าเหลือแกต้องคืนนะ อยู่นี่นะลูกเดี๋ยวเพอๆเดี๋ยวสักชั่วโมงนึงก็มา
เออ ดูแลอย่างดีนะ
เออวิตัวเงินตัวทองเอ้ยเป็นไงบ้างน้องตาเพชร
รำคาญไปไกลว่ะ
อุ้ย
อย่ามายุ่งถอย
เฮ้ยตัวหลักเล่งนี่หว่า
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยเล่นเป็นกันเปล่าเนี่ยถอยเลยเล่นไม่เป็นโหอ่อนน่ะเล่นไม่เป็นนี่ถอยเลยนี่มันต้องอย่างงี้ นี่ต้องอย่างงี้นี่ นี่ต้องอย่างงี้นี่นี่นี่ นี่เป็นไง โหเป็นเปล่า เฮ้ย เกมอะไรอ่ะ น่าเบื่อ โหไม่เห็นสนุกเลยนี่ต้องเกมนี้ เคยเล่นเปล่าเกมนี้สุดยอดเลยเกมกิ๊กกองอย่างนี้ไม่ต้องไปเล่นหรอกถ้าใครอยากเล่นนะตามมา
เฮ้ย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 ไอตัวหลักเล่นโอ้โหเอาไปทั้งแก๊งเลย
เป็นไง
โอ้โห เกมของเจ้าหนูเนี่ยน่ากลัวกว่าที่โกตันเอามาให้เล่นที่ร้านอีกนะครับพี่
เกมบ้าอะไรวะมียิงมีปล้นมีฆ่ามีเปิดกระโปรงผู้หญิง ทำตัวอย่างกับอาชญากรน่ะ
เกมเนี้ยเขาเรียกว่าเกมป่วนเมือง คนที่จะเป็น master ของเกมนี้หรือว่าหัวหน้าของเกมนี้ จะต้องเป็นคนที่ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในเกมเดือดร้อนมากที่สุด แล้วก็จะได้คะแนนสะสมสูงมากที่สุด เกมนี้สุดยอดไปเลย ไม่เหมือนเกมอ่อนดอยที่อาโกหน้าเต้าหู้เอามาให้เล่นหรอก นี่เป็นไงล่ะ อยากลองเล่นเกมนี้แบบจริงๆบ้างมา
ยังไง
ยังไงเหรอ
ไหนไหนไหนอยู่ไหนตีมันให้ตายคามือเลยอยู่ไหน
จะทำอะไรเหรอ
ก็ตีไอ้พวกฉกชิงวิ่งราวฆ่าข่มขืนกระทำชำเราพอลล่าไงอยู่ไหน
พอลล่าร้องเพราะว่าเห็นขยะมันเต็มหน้าร้านต่างหากแล้วแล้วแถมถังขยะก็ยังหายไปอีก
เฮ้ย
อุ้ย
ตบหัวพวกเราทำไมครับเสี่ย
เพราะว่าพวกมึงมีหน้าที่คอยเห่าหอนบอกเหตุมีคนเข้าออกนอกร้านนี่ถังขยะกวงหายไปสองใบแถมมีขยะมาเพิ่มด้วยเข้าใจหรือยัง
ไม่เข้าใจ
แบบนี้ตัดเงินเดือนพวกมึงคนละสามเดือนแล้วก็ไปเก็บกวาดขยะด้วย คนพอลล่าร้องเสียงดีเหลือเกินขึ้นไปนอนพักผ่อนบนห้องกวงได้หนึ่งชั่วโมง
เสี่ยครับนี่ นี่มันพัดไอ้โกตันนี่ครับเสี่ย
หรือว่าโกตันจะมาล้างแค้นที่เสี่ยไปก่อกวนมันเมื่อวานนี้ครับ
กล้ามากระตุกหนวดเสือ
ไอ้ตีตักคลี่
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ